โอเค สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันใน WarZ เซิร์ฟเวอร์โยกังนะครับ ขออภัยที่ไม่ได้ลง 1 วันนะทุกคน ก็วันนี้ก็มาต่อนะครับทุกคน ก็สำหรับเซิร์ฟเวอร์โยกังนะครับ ในคลิปนี้ค่อนข้างที่จะเต็มระบบเลยนะ ก็หลังจากที่ผมเล่นเสร็จเนี่ยก็มีคนร้องด้วยนะ <laughs> ต้องขออภัยทุกคนนะครับ ที่ไปเกียนนะ โอเคนะครับ มาดูกันที่โปรโมชั่นนะครับ มี 50 บาทได้ GC นะครับ แล้วก็บอลเขียวนะครับ แถมทุกการเติมเงินโปรโมชั่นนะสำหรับ GC แล้วก็บอลเขียวนะครับ มีเซต90 นะครับ ตามนี้นะครับ แล้วก็จะมีเป็น 150 จะมีเป็นมีดกับขวานนะครับ แล้วก็ถามว่าโหดไหมนะครับ ผมว่าไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าผมไม่ได้เล่นนะ แล้วก็จะมีเป็น 500 นะครับ ทุกคน 500 นี่จะเป็นเซตพระรามนะครับ เซตพระรามเนี่ยน่าจะโหดเลยนะครับ แต่ในคลิปนี้ไม่ได้เล่นนะครับนะ ก็เล่นเป็น 90 นะครับ ยิงได้แล้วก็ติดลมเล่นเซตนั้นแหละนะครับ โอเค ถัดมานะครับ มาดูกันที่โปรโมชั่น 3,000 นะครับ โปรโมชั่น 3,000 นี้เนี่ยก็เซตฝั่งซ้ายผมว่าน่าจะโหดสุดนะครับ ฝั่งขวาก็จะเป็นของแถมนะครับ มีเป็นพวกพระราม 500 อะไรประมาณนี้นะครับ ทุกคน ก็เป็นโปรโมชั่นรุ่นใหญ่เนาะ ประมาณนี้ครับ ถัดมานะครับจะเป็นอัปเดตกรอบชื่อนะครับ ทุกคนก็จะมีกรอบชื่อให้นะครับสำหรับผู้เล่นที่เติม 300 บาทนะ มี 5 แบบนะครับ สามารถเลือกได้นะครับ ค่อนข้างที่จะเฟี้ยวแล้วก็ราคาค่อนข้างที่จะถูกเลยนะครับ ประมาณนี้ครับ ถัดมานะครับจะเป็นไอเทมฟาร์มนะครับทุกคน ไอเทมฟาร์มนะครับก็จะมีเป็น point นะครับ แล้วก็เป๋าตังนะครับ แล้วก็มีพวกเซตอ๋อพวกเซต95เหรอ เซตเนี้ยก็คือเซตที่ผมก็อ๋อ ก็คือ drop ของเติมด้วยนะครับ ทุกคนรวมไปถึงตัวละคร 500 นั่นเองนะ ก็อย่าลืมมาฟาร์มกันได้นะครับสำหรับโซโยกังเนาะประมาณนี้ครับ มาดูกันที่รูปสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมแชร์นั่นเองนะครับ ก็จะได้เช่าตัวละครนะพอยเช่าตัวละครนะครับ แล้วก็จะมีเป็นกล่องพร้อมยิงนะครับ แล้วก็เป็นกล่องสุ่มนะครับ 1K ถึง 10K นะครับ รวมไปถึงตัวละครวิ่งไว 7%ด้วยนะ อย่าลืมมาแชร์กันนะครับ มาดูกันที่หน้าเว็บกันก่อนนะครับ ทุกคนก็สำหรับเซิร์ฟเวอร์โยกังนะครับ อันนี้ก็คือหน้าเว็บของเขาเนาะก็ประมาณนี้ครับ ก็ล็อกอินอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ทุกคนก็สำหรับการเติมเงินนะครับ จะมีทั้งQR code พร้อมเพย์แล้วก็ซองอั่งเปาเนาะประมาณนี้ครับใครที่เติมเงินมาแล้วนะครับ ก็มาที่หมวดร้านค้าเนาะก็จะได้เป็นเว็บ point มานะครับ ทุกคนก็ เดี๋ยวยังไงผมซื้อเป็นเซ็ตแพ็คพันนะ เพราะว่ามี 1,000 เว็บ point พอดีนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับการซื้อโปรโมชั่นเนาะแล้วก็มาที่เติมเงินสะสมก็มีนะครับ ทุกคน รับของเติมเงินสะสมนะ เป็นตัวละครอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีรับของออนไลน์ด้วยนะครับ รวมไปถึงรับของรายวันนะครับ ทุกคนล็อกอินรายวันนั่นเองนะครับ ประมาณนี้ต่อมามาดูส่วนของตามนะครับ ทุกคนก็กดมาที่รูปภาพตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่รหัสของขวัญเนาะ ประมาณนี้ครับมันจะขึ้นมาหน้ากรอกโค้ดนะครับ ใส่โค้ดนี้นะทุกคน ก็เดี๋ยวโค้ดนี้ผมจะทิ้งไว้ให้ใต้คอมเมนต์แล้วกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ใส่ไปเลยนะครับ ทุกคนประมาณนี้ครับ มาทุกคนเรากลับมาอยู่กันในเซิร์ฟโยกังนะทุกคนมารอบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะจัดแบบเต็มระบบเลยแล้วกัน อันนี้เดี๋ยว เซิร์ฟนี้มันเป็นเซิร์ฟ no 10K no 30K นะ เดี๋ยวเราเล่นเป็น 2K แล้วกัน เมื่อกี้ไปแตกมาเมื่อกี้นี้ ตอนแรกยิงได้ลืมอัดคลิป แตกเลยครับ ไปครับ ต้องใช้ med kit นะ เอาจริงๆใช้ยา2ช่องก็ดีนะแต่ว่าเอาแบบนี้แล้วกัน เน้นรีบ <laughs> เน้นเร็วว่าผมเลทมา แล้วนะ โอ้ชื่อเฮ้ยเหมือนฟอนต์เซิร์ฟเขาแบบแปลกๆว่ะเท่ดีนะ เออว่ะ มันเล่นหนึ่งหนึ่งกันว่ะเดี๋ยวนัวนะครับเรานัวเลย ขออนุญาตเปิดเป็นตรง เปิดล็อกขวาเต็มระบบครับคลิปนี้ขออนุญาตเต็มระบบเลยนะ <coughs> ไม่รู้จะเต็มได้สักเท่าไหร่นะ รอมันมาเดี๋ยวรอมันมา เอาเรียบร้อยดิ โอ้แม็กหมดดิเฮีย คิดดีๆไอสัตว์ เกือบตายอ่ะ เฮ้ย ไม่น่าหิวไม่น่าหิว อุ้ย โอ้โหไม่น่าหิวไอ้เหี้ยมีดอย่างแรงเลย โอ้ <coughs> อุ้ยเหมือนของเซิร์ฟเขาแบบยังแบบตกแล้วยังลอยอ่ะเอ้ยเฟี้ยวอ่ะ โหตีกันว่ะ มันตีกันนะครับ อย่างนี้ขออนุญาตเลย ขออนุญาตจัด ไม่ก็เล่นตึกนี้ไม่ไหวว่ะถ้าเล่นตึกอื่นพอได้อยู่ครับ ตึกเอ้ยเดี๋ยวขอลองทิ้งของได้ไหม เอาเซตนี้แล้วกันนะ ก็อย่าลืมใส่โค้ดนะครับตามมา ขอลองทิ้งเซตนี้ดิ เอาปืนหายเลย ดูดิเห็นไหมมันลอยแบบลอยขึ้นลอยลงอ่ะ เห็นนะ
โอ้เอาของกูไป
ไอ้เหี้ยแม่งเฟี้ยวอ่ะ เหี้ยเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว มารอบนี้เฟี้ยวอ่ะโยกลางเฟี้ยวเฟี้ยวจริง เฟี้ยวจริงครับอันนี้ ยอมรับเลย เรียบร้อยครับ
ขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กันวะ
โอ๊ยไม่ไหว ไม่ไหวยิงไกล2ตัวด้วยไอ้เหี้ยข้างบนข้างล่างบ้าเปล่า อะไรอ่ะ <coughs> เยอะจะเฉิดอยู่แล้วเมื่อกี้นี่จะเฉิดอยู่แล้ว
ไม่มีน้ำกูเต็มวะกูหมดแล้ว
จะเฉิดอยู่แล้ว เอาไม่จะเฉิดเลยคลิปเนี้ยโดนกูแน่ เหมือนผมเปิดปืนตรงแล้วปืนมันก็ยังไม่ตรงให้วะ เอาแตก
เด็กๆไปน้อง
กระสุนมีตาหาวีแววไหม <laughs> อะไร ไอ้เหี้ย เฮ้ยตรงไหนยิงกูวะ
มานี่มานี่ มานี่มานี่
ไอ้นู่นนะ ไอ้นู่นมันยิงกูเหรอวะเล่นเป็น 2K นะครับอันนี้
โอ้ยเฮียกูอยากให้ของเล่น
มาเด้มาเด้ ผมมุมมันบั๊กอะมุมมันอะเห็นนะ มุมมันบั๊กอะ ไม่ได้จริงครับ มุมมันโกงกับผมครับ
อ๋อตัวเดียวก็ได้คุยกูตัวเดียวเอง
มุมมันโกงกับผม สองตัวไอ้เหี้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อย่างงี้ไม่ได้ ตายหนึ่งครับ
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
ของตกเลยไอ้เหี้ย
ช่วยเก็บชั้นของชั้นสองให้หน่อยดิ ช่วยเก็บชั้นสองให้หน่อย
มาเดี๋ยว ชนหมดอะ
ออกไม่ได้ออกไม่ได้
กูชนหมดอะแล้วเก็บได้แค่หัว ไอ้เหี้ยของมันตกข้างล่างครับ
ต้องย่อ
จะพี่ปืนมาครับ
มาเด้ แมวมุม เฮียโล่มันแบบว่าแตกเลยอ่ะ ก็ไม่แปลกครับ Afterlife
หนึ่งเปล่า
นิ่มขนาดนี้เนี่ยมันคนหรือขี้กันวะ
ตายครับ เฮียแต่มีดแรงนะ ทำเป็นเล่นไปนะมีดแรงมากนะ ลองมีดไหมลองเล่นมีดเฉือนปะ ผมว่าได้อยู่นะ อันนี้เซตนี้ผมขอไม่เก็บนะแตกคือแตกเลยครับ คือเรามาเกียนเขาแล้วคือถ้าความสามารถเขาถึงคือเขายิงได้อย่างเงี้ยก็ให้เขาไปครับ อย่าไปกักเลย เอาอุ้ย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 ตายนะ เหมือนมีคนจะมานะเหมือนมีคนจะมานะ อันนี้มันจะมาลอยกูเปล่าเนี่ย เหมือนขึ้นมาแล้วครับ เนี่ย กำลังขึ้นมาผมสแกน เดี๋ยวลงชาร์จเลยปะ ชั้นนี้ครับ เกียนเราเกียนเต็มบบ ผมบันไดแดงว่ะ บันไดแดงครับ ทำถึงนะ ทำถึงนะอย่าบอกนะขึ้นบนโรยกูอะ
หาเตี้ยหาเตี้ยครับ
โอ้ขึ้นบนว่ะทุกคน
จิ้มหน่อย หาเตี้ยครับผมก่อนจากลา
ตาย
เองรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเองจะหนาว
เรียบร้อยเสร็จกูดิมึงเสร็จกูดิมึง เสร็จกูดิมึง เสร็จกูดิมึงเก็บของครับเก็บของนี่เก็บของไม่รู้เซ็ตเท่าไหร่นะสำหรับ 2K นะครับทุกคน ผมไม่ได้ดูรูปโปรโมชั่นด้วยมาปุ๊บนัวเลยครับ เฮ้ย โอเค มันตกข้างล่าง ไอ้เหี้ยหาย เก็บที่ไหนนะ แล้วกูเก็บที่ไหนนะแป๊บนึงนะ ล็อกบล็อก item แม่งหายไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย หาย ทำไมหายอ่ะ ไอ้สัตว์ ของหาย อ๋ออีดอกทอง อีดอกทองมันตีผมอะ อะไรเดี๋ยวเฮ้ย ตีเยอะว่ะ เคบร ไปช่วย ของไม่เก็บนะของพวกนี้นะครับ ก็คือของเขานั่นแหละของพวกเขานั่นแหละ แต่ผมเก็บได้แค่ปืนอ่ะมันหายนะครับทุกคน ไม่แน่ใจที่อะไรไม่เข้าใจในหลักสูตรเหมือนกัน เอาแตก เลเซอร์โอ้โหเรียบร้อยดิเสร็จกูครบเซต What the fuck bro What the fuck bro <laughs> มันกูก็กลัวกูก็กลัวกูเปลี่ยนเลย ขออนุญาตเก็บนะครับขออนุญาตเก็บเซตตัวเองนะอันนี้ไม่ใช่เซตผมนะ นี่ต้องเอาแม็กเหรอต้องซื้อแม็ก AW ด้วยนะโหแล้วกูไม่มีไงประเด็นอะ ไม่มีเลยอะตัวผมโล่งมาก <coughs> โอ้แม็กเป็นเซลล์เหรอ ใช้เซลล์ซื้อแม็กเหรอ ยิบหายแล้วไง แค่นี้พอไหม20แม็ก เอาอีกสักนิดนึงแล้วกันนะครับ โอเค1150ครับ แค่นี้น่าจะพอนะคิดว่า
เพื่อนโดดโดดเพื่อนเพื่อนโดดโดดโดด
อุ้ย เฮ้ยเปลี่ยนแม็กอยู่เพื่อน กูเปลี่ยนแม็กอยู่เฮ้ย เฮ้ยไหวปะ ใส่มาก่อนไว้รุ่นเรือไม่เต็ม เอาเลยเหรอ ไป
ยิ้มขนาดนี้เนี่ยมันคนหรือขี้กันวะ
เก็บเลย อุ้ยจะตายแล้วเฮ้ย ปืนโกงครับปืนโกง เฮีย โอ้จะตายนะ จะตายนะจะตายนะ แม็กมันก็ค่อนข้างแพงนะ เดี๋ยวไปเลยครับลุยเลย
ไมตี้กับไมพี
อุ้ย ไม่พิบแล้วเว้ยผมขอเล่นดิวตี้นี้แล้วกันนะถ้ามันรับเพิ่มเกิน5คนผมขอออกเลยนะมันมีอีกโซนหนึ่งนะครับแต่ผมไม่ได้ไป มันกระจายกันอยู่แต่ว่าเล่นเซิร์ฟนี้แหละคนน้อยๆเอาไหมมึงเอากูไหม
บอกตี้
ออกตี้ยิงแม่งดีมั้ง โมจิ โมจิเหรอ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 โมจิโมจิโมจิ
เอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
ของกูไอ้สัตว์ของกูเอออุ้ยเพื่อนดีเพื่อนดีอุ้ย เหี้ยเพื่อนดีไอ้สัตว์ เพื่อนดีเหี้ยเพื่อนดีจัดอ่ะ
ปืนนะเพื่อน
มันไม่โดของ
ตีครับหาตีครับหาตีครับ
มันไม่โดของผมนะตัวจริงๆแนวนี้มันแบบว่ายิงกันตายไวครับตายไวมาก
หาตี้ครับกดไมพี
ปืนนี้กูต้องห้ามนั่งเนี่ย ปืนนะ 8x ปืนนี้ผมต้องห้ามนั่งจริงๆครับ จริงๆถ้าผมออกตี้ผมก็แทบจะไม่ไหวนะ มันเล่นแบบนี้ดีกว่าครับทุกคน เจ็บ ตาย
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
อุ้ย เฮ้ย มาเด มาเด เหี้ย มันเล่นดูเดือดจังวะเฮ้ยมาไงเนี่ยเฮ้ยหลัง มาดิ
ขนาดนี้มันคนหรือขี้กันวะ
มาก๊อตเหรอ เฮ้ยปืนมาปืนมาเฮ้ย ปืนมาอย่าโดนของเอ้ยมันมาเฮ้ย ไม่รู้ ไปครับต่อครับ นัวนัวนัว นัวนัวครับ
พี่ดิใครตี้กับไมพี
ไป
อีกไหมไอ้งามไส้
<laughs> โคตรโกง สวย อุ้ย ไป
เอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
เพื่อนให้ขอตัวหน่อยดิเพื่อนกูขาดตัวขอตัวดิเพื่อน
โอ้โหจะตายแล้ว
เพื่อนกูเก็บ
ปิดแล้ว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  เอาแม่งเลย ไปไหนละ ขึ้นข้างบนนะ ขออนุญาตครับขออนุญาตเคลียร์แม็กก่อน ไปต่อครับ เข้ารู มันอยากตายมุมเดิมอีกเหรอ ห้องนี้
เอาเดี๋ยว
รอนมาครับเดี๋ยวจัดเลย เฮ้ยเฮีย มึงใครเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
หัว
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยพ่อมึงพ่อมึง เหี้ย เยอะเกินมึงใครเนี่ยมาจากไหนเนี่ย มาจากไหนกันเนี่ยวัยรุ่น เหี้ย ไปต่อครับ ต้องดักครับ ตายหนึ่งครับ
กูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
จุดของครับ เฮ้ยจะตาย ตาย
นี่มันขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กันวะ
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
โหลขึ้นมาโหล
อุ้ยโอ้โห ไอ้เหี้ยเก็บกันลืมเลย
ผมไม่พูดกันเลยนะเก็บอย่างเดียวเลยนะ
เก็บอย่างเดียวเลยนะ
ทำไมตู้ยังมีสองตัวนะ
ขอเล่นฝั่งนี้แล้วกันนะครับ ฝั่งนี้พอทนฝั่งนู้นพอเลยครับไอ้เหี้ย
อุ๊ยใครกู
ครับ ไปบนได้อยู่เว้ย บนน่าจะดักได้ครับ มาละ หนึ่ง ผมต้องดักเอาเลยเว้ยไม่ถ้าไม่ดักเอาเลยผมแตกครับตายหนึ่งครับ
นี่มันขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กันวะ
ไปเดี๋ยว
เอาเดี๋ยว
ดูแชทได้นะแอดมินบอกให้ผมจัดได้เต็มระบบเลยนะ
เจอดราก้อนบอกเป็นควาย อยากละ
ตายหนึ่งครับ
กูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
มาเดี๋ยว อุ้ย ชิบหาย อุ้ย เชี่ย ยังไม่ไหวหรอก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  เชี่ย มึงวิ่งกันมาแบบโอ้โหแม่ง
ตัวน้ำหาแรก เกิดมาครับ
9 คนอะไม่ไหววะ ไม่ไหวไม่ไหวอย่างงี้ไม่ไหว เหี้ยแม่งเยอะเกินแม่งเยอะเกินเยอะจริงไหม เยอะจริงไหมมึงมากันเยอะจริงไหม
ฮัลโหลเพื่อนเพื่อนมึงหาที่ไปเดี๋ยวเพื่อน
มาแบบนี้เยอะจริงไหมไม่ไหวไหม
รถที่ไหนที่ไหนเลขหนึ่งเลขหนึ่งจ้ะ
ที่ยังหนึ่งไปที่ยังหนึ่งไปเพื่อน
ผมมันล้อรวบอะไอ้เหี้ยกูขึ้นก่อนแล้วกันไปก่อนเว้ย
ไหนเจอ เลขหนึ่ง ไหน
ไปก่อนตายก่อนนะไอ้เหี้ยนี่โดนกูไอ้เหี้ยนี่โดนกู
โอ้ย
ไม่เยอะหรอกมึงคิดเองไอ้เหี้ย
แม่งเดินนะเพื่อนห้าตัว
มี4-5 คนเอง
เออ เยอะอะไร
ตามันถูกยังมันมองนับเลขไม่เป็น
ตายหนึ่งครับ
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
แล้วหลังมาลืม แล้วหลังมาลืมไอ้เหี้ยกูไปแล้วกูไปแล้ว
โอ้ยเก็บดีฟาร์ม
เอาหัวให้กูดิ
กูเก็บไม่ทัน
ไม่ได้หัว
คุย คุยมาเยอะเกินไอ้เหี้ยพ่อมึงอะ
ดูใครยิงกูวะ
ตายหนึ่ง
ขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กันวะ
ต้องเก็บของก่อนต้องเก็บของก่อน ผมดักให้เพื่อนได้ ฟรีฟรี ฟรีหนึ่ง
รู้ว่ากูเป็นใครแล้วเองจะหนาว
เป็นโดนข้างบนอ่ะ
มาอีกไหม
ข้างบน2,000ข้างบน2,000
อันนี้เขาเรียก2,000แล้ว
มาดิมาดิมาดิสวย เล่นเหมือนกูเลย ไปหนึ่งมาดิเต็มบบไอสัตว์
ขี้กันวะ
เต็มบบเต็มบบไอสัตว์ไปอีกหนึ่ง
ใครแล้วเองจะหนาว
โอ้ย 2K กูแตกเลยเฮีย เจ็ดแม่
เพื่อนไม่ช่วยเลย
จริงเฮียตัว 2K ไม่เลยสัตว์
มาดิ มาดิ
ที่มาดิ
มาดิ
กูเด้ง
ไม่มีใครช่วย
เออ
มาดิ
ขนาดนี้นี่มัน
ที่มาดิกู
มาดิเฮียคารู
โวย 2K ไหน
สัตว์เก็บมึงเก็บให้หมด
ไม่มีใครช่วยกูสักคนไอ้เหี้ย
มึงเก็บให้หมด ทีมงานกู
ตีแม่งโคตรกะโหลกเลยเหี้ย
ไอ้มาก๊อต
ให้มึงขึ้นไปโง่เองเหี้ย
มาก๊อต มาก๊อต
อะไร
มึงขึ้นไปเฉยอยู่ขึ้นมา
เออ อยากด่ากันไหม
ให้รอตี้กูมาดิกูออกตี้เมื่อกี้กูเด้ง
โอเค
ไป
ขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กันวะ
อยากได้หัว 2K
หลวงมันกระโดดอะไรเนี่ยกูโหดข้างหัว
เนี่ยไอ้เหี้ยนี่มันเอาเซ็ตอะไรเนี่ย
ต้องเอาปืนมาให้กูดี
กูเจ็บ
จะสู้หัวมันเลย
เกือบตายอ่ะกูบอกเลย อุ้ยเฮียเปลี่ยนแม็กอยู่
เพื่อนนี่เพื่อน
มึงมานี่ใช่ไหม
คือตี้มึงไม่รวมกันเว้ย
จริงเหี้ย
มึงเล่นหัวแบบสายเดียว
ตีมาดิตีมาดิตีมาดิเลขสี่เลขสี่เลขสี่ตีมาดิ
เสียมุม
มึงตีเขาไปดิ
เมื่อกี้กูเด้ง
ไอ้แซมนั่น
หัวสามไอ้เหี้ย
โหลจีซีไม่มีหรอ
ทีซีไม่มีก็ไม่ต้องมี
ไม่ใช่มึงดีดาก้อนที่ใหญ่อะ
ที่ใหญ่มันตี้มันดี
เฮีย
แป๊บนึงกูออกตีอยู่
ใหญ่ V10 ป่ะเนี่ย เฮ้ย
ตายหนึ่ง
แล้วไม่ออกกันมันจะเล่นหน้าเซิร์ฟกันทำไม
ผมว่าเซิร์ฟเนี้ยเซิร์ฟแนวเนี้ยสายฟรีแบบยิ้มอ่ะเพราะว่า
ตลกมากเลย
ไหนล่ะมึงก็ตีมันเสร็จยัง
หนึ่งเลยคือแบบว่า ของไม่ได้ต่างกันมากครับ
ไปดี
ความถึกอ่ะ
มั่งตีละ
คือเน้นจำนวนเลย
ห้าคนก็ไหวไหม
เร็วดิ
เซิร์ฟนี้มาเน้นจำนวนเลยครับ
ขึ้นหนังจะตาย
มึงก็รอเพื่อนก่อนดิ
มาดิ
พูดมีเซนส์ยืนทำ
เพื่อนในเฟซมาดิ
ที่มาที่มาที่ใหญ่อะที่ใหญ่
แย่
ซาโบเหรอ
ที่ใหญ่มาที่ใหญ่
ตีมันนี้อย่า
ซาโบซาโบ
เลขสี่เลขสี่เลขสี่
หาเพื่อนขึ้นไปตายแล้วมึงก็ไม่รอ
โหลเพื่อนตายแล้วน่ะ
เลขสี่เลขสี่ตีกูมาจะได้ขึ้นช่วย เอาตีมาดิเฮ้ย
มาดิ
เอามันเตะกูใหม่เนี่ย
เก็บของก่อน เซตนี้ก็เล่นได้นะครับผมไม่แน่ใจว่าคือเซตฟาร์มหรือเปล่าแต่ว่า
โอ้ปวดที่กูไหวเหรอวะ
คือคนเล่นเยอะผมคิดว่าน่าจะเป็นเซตฟาร์มเพราะว่ามันไม่ขึ้นในรูปโปรโมชั่นครับผมกดมาโปรพันก็ไม่ได้นะ
ดีดีนะ
แซมแรมเว้ยแซมแรมเว้ยเอามาดิแซมแรมเฮ้ย
พวกอยู่ในที่ก็ออกมาดิ
ตายหนึ่ง
นั่น
อันนี้กูรอมันที่ไหนก่อนเตะบอกที่เสร็จแล้วกู
ตาย
ที่ไหนที่ไหนที่ไหนเลขหนึ่งเลขหนึ่ง
สวย มาดิ
เลขหนึ่งตีมาไปแซมนั่น มาละ
เลยแล้วเพื่อนยืนดูดของกูชอบว่ะ
เพื่อนยืนดูดของเฮ้ยของกูของกูไอสัตว์ของกูเฮ้ย โอ้โหดูดิแม่งดูดของกู
ใครอยากแซมแรมมึงตีมันดี
เลขหนึ่งเลขหนึ่งตีมา
อีเหี้ยของกูไอสัตว์
ไหวเพียง
มึงอ
<coughs>
ดีไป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 
อกพร้อมกันดิ
มันรวมมันก่อนรวมมันก่อนรวมมันก่อนรวมกันก่อน
เฮ้ยมันรวมกันแล้วเว้ยมันรวมกันแล้วเว้ยตั้งตีแล้วเว้ยตั้งตีแล้วเว้ย
เฮ้ยเพื่อนใครมีของ
มารวมกันก่อนรวมกันก่อนรวมกัน
หลังจากที่กูแตกไปเยอะมาดิมาดิอัศวินอัศวินยังไม่ตายยังไม่
ใครมีของมา
เอาดิ
ตายอ๋อไม่ใช่ฆ่าตัว
เอา
รอก่อนรอก่อน
ตายฆ่าไม่ตาย
รอมันครบก่อน
อัศวินฆ่าไม่ตาย
เฮ้ยมึงรวมนี่ดิ
ครบแล้วเนี่ย
เออเท่านี้ไม่ครบเลยครับ
อัศวินฆ่าไม่ตายนะ
มึงรวมนี่ดิมึงรวมนี่
มาดิรวมเรียกอะไร
แต่รู้สึกว่าเขาจะไม่ร้องกันเลยนะ
รวมก่อนรวมก่อน
เพราะว่าผมมีตี้ได้มั้งเขาเลยไม่ร้อง แต่ถ้าสมมุติว่าผมไม่มีตี้อะแล้วมาคนเดียวผมว่าร้องแน่
ไปดีมันก็ขึ้นกันดิ
งานหยาบอะ มาดิขึ้นมาดิ ตายหนึ่ง อุ้ย อย่าสวย ไอ้เกือบตายไอ้สัตว์กูเกือบตายทีมงานไม่กว่าจะมาไอ้เวน เหี้ยทีมงาน ไอ้สัตว์ ทีมงานกูไก่แจ้จัดอะ
เออมึงเล่นด้วยกันมันก็เล่นได้
แต้มแรมเหรอแต้มแรมเหรอแต้มแรมเหรอมึงอะแต้มแรมเหรอแต้มแรมเหรอ
รอ
เดี๋ยวดิ
กูไม่ออกมาเด
เฮ้ยเพื่อนนี่
มาเดมาเดแต้มแรม สวยว่ะทีมเราเอาจริงนะทีมเราก็โหดเหมือนกันนะ ทำไม่เล่นไป เพราะว่าทีมงานเราก็โหดครับ แต่นี่ขนาดผมมีล็อกหัวนะถ้าไม่มีล็อกหัวนี่ตายห่านะ
เฮ้ยเก็บ
ตายห่านะตายห่านะกูบอกแล้วตายห่านะ เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ใครเอาโห
เคโดนแบน
มึงเก็บอย่างเดียวเลยแน่มึงเก็บอย่างเดียวแน่ของกู
อ๋อโหลนะ
เฮ้ย
คลิปเว้ย
ไอ้ห้าขวดนะกูเลยอยู่กูเลยอยู่เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
กวาดอยู่กวาดอยู่กวาดอยู่
3K01
ยิงเดี๋ยวยิงเดี๋ยวยิงเดี๋ยว
เฮ้ยพี่ ผมเอาพี่ผมเอา
อย่าไปเชื่ออย่าไปเชื่อ
อย่าไปเชื่ออย่าไปเชื่อไอ้ควย
แจก 3K01
มันตบมันตบ
เอาแล้วมึงเตะกูออกตี้ไหมใครเตะ
อยากได้ตามมาไม่อยากได้หมดเลย
ไม่อยากได้ครับไม่อยากครับ
ไอ้ยาแชมป์แรกมึงเตะกูออก
มาดิ
กูมา 2K เว้ย
ตี้ไหม
เอามึงเตะกูไหมเนี่ย สองรอบแล้วนะ
ปืนปั้งยิงหัวทุกเม็ดเลย
ไหวแล้ววะฉันแน่มึงเนี่ย
คือยิงหัวทุกเม็ดยิงหัวทุกเม็ด
ทำแรกมันเตะ
ยิงหัวทุกเม็ดแอดมินชดด้วยนะยิงไปยิงใครไปอะดูคลิปด้วยบอกก่อน
ไอ้ยังไม่เห็น
เขาร้องกันหมดแล้วเนี่ย
มีเว้ยมันเตะหมดเลย
เฮ้ยโหลตี้นี่กูจะให้ 12เออเย็ดแม่เดี๋ยวกูสร้าง
มันมาเตะอีกอะ
<coughs> ขึ้นมาแล้ว
ตี้
เออโอเคเพื่อนมึงสร้าง
สอง
ต่อมาเลย
รอตี้ไม่ได้เอา
ตี
ตีมาเลย
กูมีมองมีล็อกเต็มบบ
โอเค
มึงสร้างแล้วเตะมาด้วย
เออเดี๋ยวกูสร้าง
เอาตีเลยสร้างใหม่
อย่ามึงเล่นนะอย่ามึงเล่นนะรอก่อนรอก่อน
เร็ว ใครจะตี้ใครจะตี้
กูตี้เนี่ยเลข5เนี่ยตี้
ตีมาตี
เอาเลยไปเลยไปไปไปเลยไปเลยไปเลย
ไอ้เหี้ยไปเหี้ยมี2คนในตี้
ไปเลย
เอาดี
มาเพื่อนเลขศูนย์เพื่อนเลขศูนย์
เยอะไปไม่ไหวอ่ะเยอะไปไม่ไหวนะบอกก่อนนะ
ไหนเกม ไปมา
เยอะไปไม่ไหวนะ
ไอ้ตี้เปิดไมค์ดิไปเปิดไมค์ดิ
เดี๋ยวดูเช็คคลิปก่อนไอสัตว์ มาครับทุกคน
พวกกูมีแต่เซ็ตโง่
มาละ โอ้เล่นน้ำกูจะรอดเหรอบ้าเปล่า
จริง กูพลาด
ตีมาตีมา
เล่นโซนน้ำใครไหวอ่ะใครไหวไป
ตูน
หนึ่ง
ก่อนเลย
มึงต้องตีแรก
โอ้มีเพจชื่อด้วยครับหนึ่งคนซาโบนี่น่าจะคน
อ๋อกูตีไปแล้ววะ
เอาตี้ไม่
เติมนะ
มาเลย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 
เลย
เออ
มาเลยเร็วๆ
มาแล้วครับเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วเว้ย
มาดิ
คนละนะ
ไฟสุดท้ายหรือเปล่าอันนี้คือไฟสุดท้ายหรือเปล่าคลิปผม 30 นาทีแล้วนะ
ลองมันรวบลองมันรวบลองมันรวบไปเป็นกลุ่มลองมันรวบ
แต่ต้องไม่ตัดอีกครับ
เดินติดกันไว้เดินติดกันไว้ไม่ได้ยิงไม่ถูก
คัดช็อตโอ้โห เชี่ย
จริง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 
มึงอย่าบังกูดิ
ไปเว้ยไปเว้ย
หนึ่งเม็ด หนึ่ง
โคตรเยอะ
ตายหนึ่ง อัศวินฆ่าไม่ตาย
โอ้ยเหี้ยทำไมตายมันขับอะไรวะเนี่ย
ทำไมกูต้องตายคนแรกตลอดเลยวะ
เลขอะไร
ตาย
รู้ว่ากูเป็นใครแล้วเองจะหนาว
โอ้ยตายเหี้ย
โอ้ฟันไม่ตายเว้ย
ไอ้เหี้ยมันฟัน
โลโลไอ้แซดเอ็มแซดเอ็มมาตี
มันฟันจนกูตาย
อุ้ยเหี้ย
จนได้
โหเรามี 2K แล้วเว้ยมาว่ะไหวเว้ยไหวไหม
เออมาเดี๋ยว
มาดิสัตว์
เอาดิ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 
เฮียอะไรกับตีนนึงเพื่อนอะไรกับตีนไม่รู้ นี่คันตีนคันตีน
ยังไม่ไหวว่ะเหี้ย เอาจริงปะ เอาจริงปะ
หัวเก็บอย่างเร็วเลย
มันเหมือนปลาสวายไอ้เหี้ยให้มีคนให้อาหาร
ตายครับ
เติมเพื่อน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 
มีแรงลงเปล่าวะ
มีแรงลุมถึงอ่ะ
เพื่อนตก
ออกดิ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 
ออกที่อะไรคันตีนะ
มันยิงทุกเม็ดเลย
คันตีไม่รู้
คมเลยวะ
เฮ้ยผู้หญิงมันมีฟันทองผู้หญิงมันมีฟัน
ไอ้เบอร์สองคมเลยวะ
อุ้ยเหี้ย
เบอร์สองคม
ชิบหายแล้วเหี้ย โอ้โหระเบิดครับ
ดีกว่าไอ้เหี้ย
เหี้ย โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวมันบานปลายมากกว่านี้นะ คนเยอะมากครับเซิร์ฟนี้นะครับก็ใครอยากเล่นก็ตามกันมาได้ครับ ลิงก์กลุ่มผมทิ้งไว้ด้านล่างนะครับสำหรับโยกังซีนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีทุกคนนะ บ๊ายบายเจอกัน ไปละไอ้เหี้ย
อะไรมึง
นัวเกินไอ้เหี้ย
Forget what they doing, keep on.